ส่วนพายุดีเปรสชันที่เข้าสู่ประเทศไทยนะครับทำให้ฝนตกลงมาอย่างหนักอย่างต่อเนื่องครับอย่างเช่นที่จังหวัดตากนะครับน้ำตกทีลอซูตอนนี้ไม่สามารถเข้าไปเที่ยวได้แล้วล่ะครับ จากอิทธิพลของดีเปรสชันในขณะนี้ครับทำให้น้ำตกทีลอซูที่จังหวัดตากซึ่งเป็นน้ำตกมรดกโลกนะครับมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวชมตลอดได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักโดยบริเวณน้ำตกนั้นก็เกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำสีแดงเข้มเลยทีเดียวนะครับส่วนที่ลานนักท่องเที่ยวที่ใช้ถ่ายภาพเซลฟี่ก็เกิดถล่มลงมากับน้ำโชคดีที่ไม่มีนักท่องเที่ยวได้รับบาดเจ็บเพราะว่าช่วงนั้นนักท่องเที่ยวไม่ได้เดินเข้าไปครับล่าสุดนะครับเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าได้ประกาศปิดน้ำตกทีลาซูห้ามนักท่องเที่ยวเข้าไปเยี่ยมชมนะครับเกรงว่าจะได้รับอันตราย ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์สภาพอากาศฝนตกหนัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าใน ห้าสิบสี่ จังหวัดทั้งทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้และกรุงเทพมหานครก็จะได้รับผลกระทบจากดีเปรสชันซูลิกด้วยนะครับทำให้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่และอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรเดินเรือต้องระมัดระวังนะครับ